อันนั้นแน่พี่เพราะว่ากลัวฝนมันเอ็นผมมันติด
อ๋อแน่
เพราะมันอยู่ไกล
ก็พี่คนนี้เขาอยากได้ทรงทวิกกี้นะครับ เดี๋ยวผม ก็จะตัดทรงทวิกกี้ในสไตล์ของผมนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะฉีดน้ำแล้วก็แบ่งผมก่อนนะครับ แบ่งสองข้างให้เท่ากันเลยครับ ขั้นตอนนี้ผมจะใช้ฟลองเบอร์ 8 ไถรอบหัวเลยครับ เป็นการสร้างกรอบทรงไปก่อน พอเก็บ ด้วย เบอร์ 8 เสร็จนี่ก็ ขั้นตอนนี้ก็ผมจะใช้หวีแล้วก็แบตเตอรี่ตัวเล็ก ในการ ตักผมที่ฟาลองเบอร์ 8 เนี่ยมัน ไถไม่ได้ก็จะใช้หวีเป็นตัวตักผมเป็นตัวแต่งผม แล้วก็จะกันขอบไปเลยในตัวนะครับ